พร้อมบัดนี้ก็เลยเอาไว้จุดนี้
อืมครับ
เราสิเน้นๆให้แต่ละคนไปฝึกเพราะว่าเฮาฝึกกันบ่ได้เน้นท่าทางบ่ได้ว่าต้องนั่งหลับตาหรือว่าต้องนั่งท่านั้นท่านี้
อืม ทุกอิริยาบถ
เอาได้เบิดทุกแบบเลยขอให้มีสตินึกถึงลมซะก่อนเป็นเบื้องต้นถ้าเฮาจับลมได้แล้วคล่องแล้วในปฐมฌานทุติยฌานสิเป็นเอาเองโดยบ่ต้องจับลม
เราแนบพุทโธไปนำบ่ครับ หรือว่าแล้วแต่
แนบก็ได้บ่แนบก็ได้
ครับ
ถ้าคนติดชินพุทโธว่างบ่ได้เอาพุทโธนำกันเลยหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนั่นนะถ้ามันคล่องแล้วบ่ได้จับลมบ่มีคำบริกรรมมันเป็นเอาเองอันนี้แล้วมันสิเหลือเฉพาะปีติเกิดขึ้น
ครับ
เป็นเอกคตาจิตปีติสุขเอกคตาอย่างเดียวบัดนี้ขอให้ได้ที่หนึ่งให้มันคล่องซะก่อนยืนเดินนั่งนอนคล่องคำว่าที่หนึ่งวิตกหมายถึงมีสติรู้ลมเข้าลมออกวิจารประคองความคิดเอาไว้อย่าให้ออกให้รู้อยู่กับลมหายใจเฮาสิรู้สึกว่าลมเย็นๆในโพรงจมูกเข้าออกเข้าออกอยู่ของมันเองปีติเกิดสุขเอกคตานี่เรียกว่าปฐมฌานนี่เป็นหลักการและเป็นเทคนิคเฮ็ดให้เกิดถ้าเฮาเฮ็ดไปแล้วทิ่มหลักการบัดนี้ทิ่มหลักการเลยบ่แม่นว่าเวลานั่งอยู่แบบใดสิให้เฮ็ดอยู่คือเก่าเด้
อืม อืม ครับ
บ่ได้บ่ได้เหลือบตาดูปลายจมูกตลอดเด้นี่เป็นวิธีทำให้เกิดขึ้นให้มาจับเอาความรู้สึกมันเป็นแบบใดคำว่าสัพพัญญะคือหยังสัพพัญญะคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นในภายในถ้าจิตบ่สงบถ้ายังคาคิดอยู่ถ้าจิตบ่จับบ่เกาะกับลมตัวนี้เกิดบ่ได้
อืม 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 ครับ
<coughs> นั่นแหละวิธีฝึกจังว่าบ่ได้ยากง่ายๆ
วัดแบบหลวงพ่อนี่ มัน มันจะเกิดสภาวะบ่ครับ อย่างเช่น ปวดหัว หัวตึงอิหยัง
พวกอันแม่นบางทีเขาก็ตึงๆอยู่นี่บางทีก็นึบนาบนึบนาบ
ครับ เรามีวิธีแก้จั่งใด
บ่ได้แก้แค่รู้สึกตัว
บ่ได้แก้บ่ครับแค่รู้สึก อืม
นั่นแหละปีติมันมีหาอย่างโดยเบื้องต้นบัดนี้เฮามีแต่คนสอนกันรู้ลมเข้าลมออกก็จริงก็ถูกอยู่แต่ว่าบ่มีจุดจับจุดสังเกตและควรจะจัดการกับมันยังไงไอ้ที่ว่าความรู้สึกมันเกิดสภาวะหรือปรากฏการณ์ที่เกิดควรสิเฮ็ดแบบใดก็เลยว่าควรที่อยู่ได้ลมอย่างเดียวนอกนั้นให้รู้เฉยๆให้ดูเฉยๆให้เห็นเฉยๆเนี่ยส่วนมากมีแต่อันนั้นคือหยังอันนี้คือหยังร้ายหรือดีเนาะ
ครับผม ครับ
จังว่าหลวงพ่อว่าเอาตัวนี้มาเป็นจุดรู้สึกตัวทั่วพร้อมในตัวเองเป็นหยังคือเฮ็ดสองหม่องลมเข้ากับตัวนี้มันเป็นตัวยืนยันแม้นอาการอื่นๆสิแทรกก็สร้างบ่ให้ไปใส่ใจอาการอื่นมันรู้สึกตัวเฉยๆขนลุกวื้อวื้อก็บ่แม่นให้บ่แม่นให้ความคิดไปไปหาเหตุผลกับขนลุกแต่เอาอยู่หม่องนี้เลยนั่นแหละคือว่าให้ทุกคนเนี่ยมีจุดอยู่เลยว่าเป็นผู้มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ในอารมณ์เป็นหนึ่งอันเป็นวิหารธรรมของเฮาเอง เอาวิธีฝึกง่ายๆเด้อ
ครับผม
เฮาจะบ่ได้หลับตา นั่งท่าสบายเหลือบตาดูปลายจมูก ไม่เพ่งไม่เล็งไม่เกร็ง มองผ่านๆเห็นลางๆมองผ่านๆเห็นลางๆนี่เป็นวิธีการซื่อเด้อ
อ๋อครับ
ไม่เพ่งไม่เล็งไม่เกร็งเฮาสิเหลือบตาลงไปปุ๊บเฮาสิเห็นลางๆปลายจมูกเฮาลางๆแล้วหายใจเข้า พูด ถ้าถ้ามีพุทโธเด้อ
ครับผม
พูดลมสิเย็นๆในโพรงจมูกข้างในพี่
ครับ
ในกระดูกอ่อนข้างในเฮานี่ พูดลมสิขึ้นบน โธพูดลมขึ้นบนโธ พุทโธพุทโธเฮาบ่คิดหยังเลยแนบแต่พุทโธกับลมหายใจอย่างเดียว สักครู่หนึ่งหนึ่งนาทีหรือสองนาทีเท่านั้นตัวนี้น่วงน่วงกันมานี่
ครับ
นึบนึบก็เป็นนั่นว่านั่นแหละ ก็เป็นผู้ได้ปฐมฌานเบื้องต้น เบื้องต้นเอาเฮ็ดเลยบัดนี้ซ้ำนี่หนึ่งเด้ เหลือบตาลงไป หายใจเข้าหายใจออกผู้บ่ทันได้เป็นต้องเฮ็ดตามวิธีนี้ก่อน ถ้าบ่เหลือบตามันบ่ขึ้นนี่มันมันสิเป็นไปทั่วอย่างอื่น
ตาต้องมองไปข้างหน้าหรือว่าเหลือบลงข้างล่างก็ได้เนาะ
เหลือบตานี่เหลือบตาเบื้องปลายจมูก
อ๋อมองปลายจมูก
เออ มันสิเห็นทางข้างๆนึงดอกมันบ่ได้เห็นมันบ่ได้เห็นทางทางตรงดอก เป็นวิธีหลอก วิธีหลอกความคิดเฮา ให้มันมาขึ้นที่ หลอกความคิดให้มันหยุดให้มันนิ่งเมื่อมันหยุดมันนิ่งแล้ว ก็ว่าอุเบกขาเวทนาจึงจะเกิดขึ้นได้ถ้าบ่ซั่นถ้าเฮายังคิดอยู่อุเบกขายังมันเกิดบ่ได้เด้ ที่ต่างหาก
อืมครับ
เอาเห็นโลด
ครับ
นาทีละสองนาทีเท่านั้นแหละ
ผมก็เคยฟังหลวงตาสินทรัพย์ก็ดีแบบคล้ายๆกันเนาะครับ
คล้ายๆกัน
ครับ
อันเดียวกันนั่นแหละถ้าเขาฝึกอีหลีแล้วนั่นน่ะ
ครับ
ตึงหรือยังตึงหรือยังคือกันนั่นแหละ
<chuckles> ครับ
เป็นแบบนี้ตึงตึงหรือยังน่วงน่วงหรือยัง
อืม
แต่หลวงพ่อบอกก่อนเขาก็เลยต้องนั่น
ครับ <chuckles>
<laughs> อันเดียวกัน เดียวกันบ่ได้ขัดแย้งกันดอก
ครับ
บางทีก็ไล่คนไปหาเพิ่นพุ่นล่ะ บางทีเพิ่นก็ไล่คนมาหาเฮาคือกัน <laughs> เอาเฮ็ดให้มันเป็น
ครับพอเข้าใจแล้วครับหลวงพ่อ
เป็น ฮะ
พอเข้าใจแล้วครับ <chuckles>
บ่ให้เป็นเดี๋ยวนี้โลดมันบ่ได้โดนเด้แค่นาที
ต้องนั่งเฮ็ด
อ๋อเตี่ย
สองนาทีเด้
ตอนนี้ให้เรานั่งเฮ็ดตอนเนี้ย
อ๋อครับ
นั่งเฮ็ดตอนนี้เลยเด้บ่แม่นว่านำไปเฮ็ดอยู่บ้านมันบ่ค่อยเฮ็ดดอกอยู่บ้านไปเฮ็ดแนวอื่นมันอยากเฮ็ดแนวอื่น
อืม อ๋อเตี่ย อ๋อหลับเหมือนหลับแบบบ่ต้อง
บ่ต้องหลับบ่ต้องหลับ
บ่แม่นหลับเหลือบ
เหลือบ
เหลือบเบิ่งจมูก
เหลือบตาดูปลายจมูกเขาเห็นลาง
เห็นแบบ เห็นลางๆครับเตี่ย
ไม่ต้องหลับตาแต่ว่ามองดูปลายจมูกแวบๆแล้วก็
ๆเออ อันพวกนักเรียนทางเป็นตาเฮ็ดพวกนี้
แล้วก็ทำพุทโธ
เอากลมๆจักหน่อยบ่ต้องนั่นกลมๆแล้ว หายใจเข้าพูด หายใจออกโทหายใจเข้าพูดหายใจออกโท
บ่ต้องเพ่งบ่ครับบ่ต้องเพ่ง
จะรับเด้อขันเหลือบ เออไม่เพ่งไม่เล็งไม่เกร็งมองผ่านๆเห็นปลายจมูกต้องมองอยู่ดอก เห็นข้างเดียวดอกปลายจมูก อันนี้ว่ามันจุดเอาดอกเป็นจุดหลอก หลอกให้คิด
เจอยังจ้าเจอแล้ว ใช้คุณขอขอนี้ เนี่ย ตาตาจะไม่มียาสีฟันที่ที่อยู่ด้วย ตาสบู่สบู่ยังไงคะ ตาไม่ตาเอาเอามา ก้อน
มีคนใดมีความรู้สึกหรือยัง
อืม แล้วบอกก็ดีจังนะครับ
นวงนวงอยู่นี่เป็นบ่
เป็นไหมลูก
ระหว่างนี้ไหมตึงๆหรือหน่วงๆเป็นอยู่บ่
ตึงไหม ตึงไหมครับขาตัวนี้
เออถูกต้องแล้วถ้าถ้ามันมันตึงอยู่นี่แหละ
เออตึงหน่อยหนึ่งอยู่ครับ
บางคนก็ว่านิ่มๆน่วงๆบางคนก็ว่าตึงๆบางคนก็ว่านึบๆอ่า
อืม
อันอันผู้นั้นเป็นบ่ เออนั่นแหละให้เฮ็ดอยู่แค่นี้แหละนี่แหละเอื้นว่าปฐมฌาน
ถ้าเป็นก็คือถูกต้องไหมครับแบบถูกต้อง
ถูกต้องแล้วถ้ามันตึงอยู่นี่แม่นโลดบัดนี้อาการอื่นๆเวลาเฮาเฮ็ดไปมันสิแทรกเข้ามาเด้อ ที่จริงปีติมันมีห้าอย่างแต่ว่าเฮาจับปีติเอาเฮาจะเอาตัวเดียวตัวเดียว มาเป็นตัวยึดไว้
ครับ
เออบางทีเฮาเฮ็ดไปนี่ขนลุกวื้อวื้อคนเฮาสิส่งความคิดออกไปไปหาเหตุผลกับมันขนลุก
อ๋อครับ
บ่ให้ส่งออกไปให้อยู่กับลมเข้าลมออกเอาตัวนี้เป็นจุดยืน
สังเกตได้ซื่อ
บัดนี้โยกได้บัดนี้โยกจังซี่บ่ต้องแก้แนวใด เออแก้นี่คือเฮาสิไปคิดหาวิธีแม่นบ่อย่าเอาความคิดไปแทรกแซงให้รู้สึกตัวเฉยๆเออ เฮาเอาแค่ความรู้สึกเฮาหยุดความรู้สึกได้ มันโนมันแบบนี้ เฮาใส่ความนิ่งไว้จังซี่มันก็นิ่งบัดนี้มันก็แบบนี้เดี๋ยวมันก็นิ่งทำเรื่อยๆแล้วก็ฮู้เอง ต่อมาบัดนี้มันขึ้นหัวหนุบหน้าตรงนั้นก็สั่งรู้เฉยๆบ่ต้องบ่ต้องไปคิดหาเหตุผลกับมันเด้อ เออปีติมันอย่างหน่อยหาอย่าง
ครับผม อืม
บางที่ มีแสงพริบๆพริบๆเออแสงกระพริบกระพริบกระพริบขึ้นมาส่วนมากเฮาสิเหลียวตาเบิ่งจังซี่ เออนั่นแหละคืออาการปีติทั้งหมดนั่นแหละที่ว่ามันเกิดขึ้นอันเกิดจากอำนาจสมาธิคือจิตมันตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว เออมันก็สิ รับรู้อิหยังที่เป็น ทางใน
ครับ
บางที่ ขนลุกแบบวื้อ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 ขึ้นบ่ธรรมดาเด้ยิ่งกว่าพัดลมที่มันเปิดทางเฮาขึ้นนั่นเด้
อืม
ขนลุกเป็นปานคือหญ้าคาตั้ง
ครับ
สังอางขึ้นวื้อวื้อวื้ออยู่นั่นน่ะพยายามอย่าคิดให้คอยอยู่กับลมอย่างเดียว เออเดี๋ยวมันก็หายเพราะว่าหยังอันนั้นเกิดดับเกิดดับเกิดดับเข้าใจว่าล่ะ
อ๋อครับ
แม้แต่ความรู้สึกนี่ยังเฮาก็สามารถพลิกไปทางปัญญาได้ว่า เออความรู้สึกทางกายอันนี้ก็ยังแค่ความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป บ่ได้เกิดอย่างเดียวเกิดดับเกิดดับ ที่มันบ่ดับเพราะเฮาไปคาคิดคือ ดึงมันมาดึงมันมาอ่านไว้จ้องไว้เข้าใจบ่ล่ะ
ครับผม
ปล่อยโลดเดี๋ยวมันเกิดใหม่ไปเรื่อยเด้
อาการทั้งห้ามันจะมีมามามาใหม่เลยบ่ครับ
ประมาณ มันมีมาเรื่อยๆ
ครับ
แม้กระทั่งรูปภาพคนรูปภาพเทวดาอินทร์พรหมผีเปรตรูปภาพต่างๆนี่แหละจังว่าเป็นหยังหลวงพ่อคือให้มื่นตา
ลืมตาก็เห็นแม่นบ่ค่ะ
มื่นตาก็เห็น มื่นตาก็เป็น แต่ว่าเป็นยาก แต่ว่าละเอียดอีหลีจังเห็นได้บัด
แต่ว่าแฟนเราเป็นเรื่อยอยู่ว่าแต่หลับตา
เออหมายถึงมื่นตานี่ก็เป็นเพียแต่ถ้าสมมุติว่าเฮาสวดมนต์ เต็มดวงทางข้างเฮานี่ก็มี นั่งเขามาสวดมนต์นำเฮา
ค่ะ
แต่อย่าไปสนใจว่าเขาหรือจริงหรือไม่จริงก็ช่างอย่าไปสนใจเต็มทั้งหลังอยู่เพิ่นก็มี
อืม
บางที่เฮาเฮาก้มกราบพระ ย่างย่างย่างไว้ไปจากหางตาเฮาน่ะ
อืม
ก็เป็นบ่ เออนั่นแหละคือมีชุดชุดขาวหรือชุดเขียวหรือชุดชมพูก็ช่างเถอะ เออบ่ต้องไปแงกเบิ่งนั่นเป็นเครื่องทดสอบสมาธิว่าจะตั้งมั่นหรือไม่ สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่น
ครับ
ในความสงบอันเป็นอุเบกขา ถ้าเฮาไปแวบ มันบ่อุเบกขาเด่นหมายถึงว่ามีคนอย่างมาเฮาไปแงกเบิ่งนั่นน่ะ
สงสัย
สงสัยนั่นเห็นบ่นั่นสงสัยแล้ว บ่แม่นอุเบกขาแล้วเข้าใจบ่ล่ะ
<laughs> ครับ
ก็เลยบอกว่าทุกคนให้ตั้งมั่นอยู่ในลม แล้วเอาจุดนี้เป็นตัวรู้สึกตัว เป็นปฐมฌานแต่ทุติยฌานบัดนี้ อันที่สอง หรือว่าเฮาก็ขับรถไปนี่ เฮาบ่คิดหยังถึงอดีตอนาคตหยัง ตาเฮาเพ่งไปข้างหน้าเป็นผู้มีสติประกอบการมาในปัจจุบันขณะ
ครับ
ตัวนี้สิขึ้นโลด ปีติขึ้นโลดเลยเอิ้นว่าปีติสุขเอกัคตาเป็นฌานสองเด้อ
ครับ
เฮาบ่จับลมเฮาบ่มีคำบริกรรม แต่ว่าคนเฮาบ่ฮู้จักได้ว่า ในขณะเสี้ยวหนึ่งที่เฮาบ่คิด นั่นแหละมันขึ้นนั่นแหละมันเกิด ปีติเลยเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌานเจริญฌานในหนึ่งสองสาม ตัวที่สามนี่โอ้อิ่มเอิบกายเบาจิตเบาคือบ่มีหยังเลยในโลกอันนี้ แต่หังเห็นอยู่หูอยู่แต่ระวังแต่ความคิดตัวเองแทรกขึ้นเท่านั้น เป็นสัญญาหรือสังขารขันธ์ที่มันเป็นปกติของมัน อย่าดึงมันมา เปรียบเสมือนเฮาเห็นทุกอย่างนี่แหละ แต่เฮาเห็นปุ๊บเฮาเฮาเก็บมา นี่เฮาฆ่าหรอเข้าใจว่าล่ะ บ่ปล่อยวาง
อืมครับ
เออนั่นแหละจิตมันจึงติด ถ้าเห็นแล้วมันก็ผ่านไปผ่านไปผ่านไป มันผ่านผ่านผ่าน มันบ่ผ่านเพราะว่าเฮาไปดึงมาสงสัยมัน เออพอเข้าใจเนาะ
ครับ เอ๊ะ ถ้าบางครั้งเนี่ยลมเราหาย เรา เราเฮ็ดจั่งใดครับ
บ่
หลวงพ่อ
ให้รู้ซื่อๆเด้หายคือหายเด้
ให้รู้ หายหายซื่อ
นี่แหละที่บอกว่า ก็ว่าเพิ่นคือเป็น ฌานสามนี่โล่งไปเบิดลมก็บ่จับหยังก็บ่จับคือจังบ่มีหยังจิตเบากายเบานั่นมันหายแหม
ครับ
แต่ว่าเฮาเห็นอยู่นี่นะคือเฮาเห็น แต่มีความรู้สึกว่าหาย
มีความรู้สึกครับ
เป็นความรู้สึกหายเอออันนั้นก็คือกัน รู้ว่าหายจะไปสงสัยแต่สงสัยขึ้นมาปั๊บโลด นะว่าล่ะ
ครับ
เลยบ่เป็นเลยเลยบ่เป็นสมาธิเลยบ่นิ่ง เลยบ่เข้าใจคำว่าจิตตั้งมั่นตั้งมั่นคือตั้งมั่นในความสงบ เอออันเป็นอุเบกขาพร้อมเด้ก็เลยว่าเฮ็ดจังได๋สิอุเบกขา ก็คืออย่านำไปดึงสิ่งที่เห็น เข้ามาคิด บ่ว่าสิเป็นปีติทั้งห้าอย่างหกอย่างสิบอย่างก็ช่าง เลยเนี่ยเลยว่าสงบทั้งท่ามกลางความวุ่นวายหรือสงบท่ามกลางแสงสีเสียงสงบท่ามกลางสิ่งที่เห็นอยู่ สงบท่ามกลางสิ่งที่รู้อยู่ที่มันไม่สงบเพราะเราไปดึงมันมา นั่นว่าล่ะ เราขี่รถเมื่อบ้านเนี่ย เสาไฟสายไฟเฮาก็เห็น แต่เฮาบ่คิด ความกังวลก็บ่เกิดแม่นบ่สงบคือเก่าแม่นบ่
ครับ
ถ้าเฮาคิดบ่สงบเด้บัดนี้โอ้ยอุญุอาหยะจังซั่นจังซี่ไปแล้วเริ่มเร่าร้อนกังวลแล้ว
ครับ
นั่นแหละที่จริงแล้วมันขึ้นอยู่กับเฮาไปดึงมันมาเฮ็ดหยัง เออก็เลยให้หาทุกคนมีวิหารธรรม ก็คือตัวนี้เอาตัวนี้เป็นเครื่องอยู่ซัก ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเดี๋ยวมันก็เข้าของมันเองดอกเดี๋ยวมันก็เริ่ม ว่านี่เรื่องเล็กๆน้อยๆไร้สาระ ความติฉินนินทาความด่าความหยังมันบ่เอามาคิดปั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 ดมันปัดเองดอกคือเฮาสิฮู้ดอกว่าเฮาฝึกไปแล้วสองเดือนสามเดือนสี่เดือนไปน่ะเออ ฮู้ย้อนหลังดอกบัดนี้โอ้ มันดีเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปวุ่นวายกับไผบ่ไปยุ่งกับไผบ่อยากไป เสวนาเว้าพื้นกับไผ
ในต้นไปจิต จิตจะอุเบกขาเองบ่ครับ
แหมมันสิเป็นเอาเองดอก
เป็นเอง
ขอให้ได้ที่หนึ่งซะก่อนเด้อนี่นี่แหละเริ่มต้น
ครับ
ตัวที่สองมันก็เป็นเอาเองอยู่ซื่อๆก็นึบนึบนึบขึ้นนี่โลดอ้าวกูคือบ่ได้จับลมเสียว่าได้บัดนี้
ครับ
นั่นแหละมันหยุดคิด มันเลยเอาอาการปีตินี่ขึ้นมาใส่แทนเป็นอุเบกขาเวทนา มันหยุดคิดได้นั่น
ครับ
มันนั่งคุ้มอยู่นั่นแหละว่าท่านได้เป็นสังขารุเปกขาญาณขนาดนั้นแต่สังขารุเปกขาญาณนี่ รู้ทันความคิดตนเอง ตัวนี้ฮู้ว่ามันคิด แต่ว่าเฮาบ่เข้าไปคิดอารมณ์บ่เกิดอารมณ์บ่เกิดพบกระดับ เริ่มต้นที่หนึ่งก่อนเด้อนี่แหละเอาให้มันชัดเจนแบบนี้ซะก่อน ปีติอย่าลืมว่ามีทั้งห้าอย่างโลกแบบนี้ก็แม่น แบบนี้ก็แม่นเอิ้นว่าผารณาปีติ ถ้าเอิ้นคณิกาปีติคือเฮาสิให้
ยกเอาหายก็แม่นครับ
ลุก เออกายหายก็แม่นนั่นแหละพวกนั้นพวก อุพงคาปีติเหมือนกายลอยขึ้น แต่มีความรู้สึก มีความรู้สึกว่า มันใหญ่มั่งมันลอยมั่งมันว่างมั่ง นั่นแหละเป็นความรู้สึก
ครับ
นั่นแหละแต่ว่าบัดนี้ขุททกาปีติขนลุกขนพอง เว่อเว่อขึ้นมานั่นแหละที่ว่า ปีติมันหาบัดนี้เฮาจับเอาปีตินั่นมาไว้นี่ บัดนี้มันขึ้นหัวกระสังมันเด้อ รู้เฉยๆรู้เพียงกายแต่ว่าจิตจะคิดจะนึก ความรู้สึกกายเฮาฮู้อยู่แต่ว่าเฮาจะเอาความคิดเข้าไปแทรกมันน่ะนะ แม่นหยังก็คือเป็นแนวนี้วะนั่นเศร้าสงบล่ะ ตัวนี้เศร้าคันที่คือกันเด้
อืมครับ
เออนั่นแหละเพราะว่าจิตความคิดของเฮาไปพา จิตจริงๆจิตมันบ่มันบ่มีรูปร่างบ่มีตนมันตั้งอยู่แต่มันเอง บัดนี้เฮาอาศัยไปเห็นนั่นเห็นนี่เฮาเลยไปคิดถึงอันนั้นอันนั้นแหละ จิตเลยไปก่อรูปร่างตัวตนกับบุคคลสัตว์สิ่งของที่เฮาไปคิดถึงนี่
อืม
เลยว่าให้หาเครื่องอยู่หลอกล่อมันบ่ให้มันไปคิดถึงอันอื่นลมมันบ่มีรูปร่างตัวตนหลอกมันอยู่นี่ซะก่อน
ครับ
ฝึกบัดให้มันเป็นฝึกไปเรื่อยๆมื้อนึงมื้อนึงก็ สองสาม เทื่อบ่ได้เทื่อละนานดอก
อืมโดนบ่ครับ
สองวินาทีสามวินาทีเอาแค่น่วงๆขึ้น
สามสิบนาทีบ่ค่ะอาจารย์
บ่ได้ไปฮอดพูนดอกเทื่อละนาทีก็ได้เอาถ้าผู้ว่าเก่งกัน
<laughs> เลย
สามสิบนาทีรู้สึกว่าพวกเจ้ามันสิโดนโพด แล้วพวกอันพวกเขาชินแล้วนี่ เขาจะไปเบิดมื้อพุ่นแหล้วเขาบ่สนได้กับแนวอื่นแต่พวกเขายังกังวลในการงาน
ครับ
ค่ะ
ก็เลยว่ามื้อนึงๆนั่นน่ะหรือเอาแค่ชั่วโมงละสองวินาทีก็ได้ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปนั่งอยู่จังซี่
อืม
เฮาเฮายืนเฮ็ดเล่นๆนี่นึบๆขึ้นน่ะพอไป
แล้วแล้วเวลาเราเดินจั่งซี้ก็
เดี๋ยวว่าล่ะ เดินก็เฮ็ดได้
เบิ่งลมก็ได้อยู่บ่ครับ
ได้ เออเขาฮอดแลนพุ่น
เป็นรู้สึกบ่ค่อยถนัด <laughs> เวลาเคลื่อนไหว
คือเฮายังคิดเอาอยู่ตอนนี้
<laughs>
เฮายังคิดเอาเฮาคิดว่ายากเฮาคิดว่าบ่ได้
ครับ
เนี่ยความคิดมันขวางเห็นบ่ล่ะ แต่เฮาเริ่มฝึกเริ่มฝึกแบบนั่งซะก่อนนั่งท่าใดก็ได้เด้อบ่แม่นว่าสิมานั่งตามรูปแบบที่เฮาเคยเห็น
อ๋อครับ
ค่ะบ่ต้องเป๊ะเนาะค่ะนั่งแบบสบายๆอ๋อค่ะ
บ่ยนั่งเก้าอี้นั่งจังซี่ก็ได้นี่พุ่นนั่งเหลียวตาพุ่นแต่ว่าสติคันอยู่กับลมเข้าออก
ค่ะอ๋อตาเฮามองใบไม้อิหยังก็ได้
ตาเฮามองไปเลย
อ๋อแต่สติ
เห็นอยู่เขาเฮ็ดหยังเขาด่ากันรู้แต่ว่าเฮาบ่คิดนำเขา นี่ต่างหากวิธีหยุด
อืม ครับ
วิธีบ่นำเขามาคิด พี่มันอยู่พี่กับเอาตัวนี้เป็นตัวยืนยัน เออ นี่ล่ะเป็นหยังคือบ่ให้หลับตา
อืม
พวกเขาบ่ฮู้ด้วยว่าเฮาละในโต ว่าเฮาบ่ไปส่งความคิดไปก่อกวนไปวุ่นวายไป ยุ่งยากอิหยังกับเขาไปตัดสินยืนยันหยังกับเขาแต่ว่ามันเห็นอยู่ ตาเฮาเห็นหูเฮาได้ยิน เฮาบ่เห็น เขาล้างถ้วยเป้งปังเป้งปังสิพี่เฮาอยู่พี่เด้อล่ะเฮาบ่ได้ไปอยู่นำเสียงถ้วยเขา เออการเห็นก็คือกันเฮาบ่ได้ไปอยู่นำเห็นเด้แต่ว่าตาเห็นอยู่ พี่สติอยู่พี่ มันจะเอาทุกข์มาจากไสของเฮาบ่เข้าไปคิดไปก่อกวนเองแม่นบ่ล่ะ นั่นแหละมันละในโตบ่แห้งดอกเมื่อนตา อันหลับตานี่ที่มันมันจากมื่นตาเบิ่งหามันแวบอิหยังมาเนาะ มื่นตาเบิ่งสงสัยเหลียวพุ่นเหลียวพี่หาถามคนในบาดนี่ จังซั่นแล้วแล้วเฮ็ดมื่นตานั่นดีที่สุด บาดหลับตาเฮาเฮ็ดบาดนอน นอนเฮ็ดเข้าใจบ่ล่ะ
อิหยังก็ค่ะ
หลับตานอนเฮ็ด
ตาอ๋อตอนหลับตาเนาะ
มันหลับในฌานเลย หลับไปในการทรงฌาน ถ้าฮอดฌานที่สองปุ๊บมันหลับปุ๊บโลดดอก มันฮอดบ่ฮู้เมื่อพุ่นมิดอิงติ้งบ่ค่อยฝันบ่ฝันซ้ำหา ตื่นขึ้นมาปุ๊บอิ่มเอิบคือหยังนี่ตัว เพราะว่ามันความคิดบ่ทำงาน เพราะว่าเฮาหลอกมันมาอยู่นี่ แล้วจังว่าให้ทุกคนหาเครื่องอยู่อันนี้เป็นตัวรู้สึกตัวเด้อสัพพัญญะเด้อแปลว่ารู้สึกตัว สติอยู่กับลมเข้าออกสัพพัญญะคือรู้สึกตัวมันมาเองดอก มันเลยเป็นอันเดียวกันได้ ฝึกให้มันคล่องซะก่อนในยืนเดินนั่งนอนแต่ว่าอย่าเคร่งเข้าใจว่าเฮ็ดเล่นๆ ถ้าเคร่งหลายมันบ่ได้ มันสิกังวลเป็นแมงยังบ่ได้ว่า
เหมือนหลวงพ่อประบวชมาเพิ่น
อืมง่ายๆเด้อ นั่นแหละ ฝึกให้คล่องแต่อย่าเคร่ง
เฮ็ดสม่ำเสมอ
เออเฮ็ดไปเรื่อยๆคิดได้มายามใดก็เฮ็ด ยืนอยู่จังก็เฮ็ดโลดค้ำหัวอยู่นี่ เออค้ำหัวเหลียวเบิ่งนั่นเหลียวเบิ่งนี่อยู่แต่ว่าสติคือความคิดเฮาอยู่ในลมหายใจเข้าออกพี่ ตัวนี้เนิบๆขึ้นนั่นแหละเป็นว่าใช้ได้แล้ว เออ เอาตัวนี้มันคล่องก่อน ตัวสองมันเป็นเอาเอง เดี๋ยวก็รู้ดอกนะตัวสองเป็นเอาเองแนวใด ปฐมฌานนี่อยากที่เฮาได้อยู่เดี๋ยวนี้คือปฐมฌานทุติยฌานเป็นเอาเองเพราะเป็นผลจากปฐมฌานตติยฌานเป็นเอาเองเพราะเป็นผลจากทุติยฌานหนึ่ง สอง สามเกี่ยวกันเองเด้อ และทั้งว่าคำว่าสมาธิว่าไม่เป็นนั่งหลับตาบ่นั่งไปนั่งนานๆบ่นั่งไปนั่งอดเอาปวดขาเปลี่ยนท่าเลยเด้อ บ่ซั่นเพิ่นสิบอกยืนเดินนั่งนอนนี่เป็นที่ระงับเวทนาเวทนากายกายเฮามันบ่เป็นของเฮามันบังคับบ่ได้ดอก
ครับ
เจ้าว่าเจ้านั่งมื้อนี้นิ่งได้แล้วสงบมื้ออื่นมาเจ้าก็นั่งปวดขาอีกคือเก่าหั่นแหละ พลิกท่าได้แต่อย่าพลิกใจออกจากลม ต่างหาก และ ได้
สวัสดีครับ
ครับก็ฟังหลวงพ่อเอาดูเรื่อยๆเอาฟังเตือนหลวงพ่อก็แก้ความสงสัยนี่แหละ
ขออนุญาตถ่ายรูปหลวงพ่อ
เออถ้ากระทายตัว กระทายเบิดกระทายเอาเขามาทายให้
เอฟ ซี มันอยากเบิ่ง
เอฟซีเป็นแนะนำเพิ่นอยากมาค่ะ
เอฟ ซีหลวงพ่อ
อืม
เพิ่นอยากให้มา เอฟ ซี
เป็นญาติกันไหมครับ
ที่เป็นแนะนำมา
หลวงพ่อ
เอฟ ซี เลย
อืม เอา
บังหลวงพ่อไหม
เอาบ่บังดอกเขาแบกให้อยู่
หนึ่งสองสาม รัวรัวให้
ครับผมขอบคุณมากครับ
อันนี้แหละแอดมินแอดมินก็เลย
ได้ครับ
อีมันถึกได้ดูกับหมู่ก็อีอีนี่แหละ <laughs> มันฟังภาษาบ่รู้มันเป็นคนใต้เด้อซั่น
อ๋อคนไทยครับ
เวลามันฟังมันสิมันสิจังซี่โอ้ยอีห่านี่มึงเบิ่งกูแท้แล้วเนี่ย
แล้วฟังเทศน์หลวงพ่อจั่งใดล่ะคะ
ปากห่อยๆ นะ
ค่ะฟังฟังเทศน์เข้าใจเหรอคะ
ฟังเทศน์เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ อ๋อ
อ๋อ
บางคำบางคำไม่เข้าใจ
อ๋อครับ
มันเฮ็ดปากห่อยๆเสเบ้เบิ่งเฮา
ส่วนมาก
เออเดี๋ยวก็ชิน <laughs> เดี๋ยวก็เข้าใจ
จ้องดูแลแล้วมันก็ด่าด้วยว่าอีห่านี่ด้วยล่ะบัดนี้ <laughs> เอาไป
กลับลาแล้วครับ